สวัสดีค่ะ เสื้อตัวนี้ใช้รหัสว่า sps029 นะคะ ค่ะจะเป็นต่อดอกค่ะแบบนี้ ตัวนี้จะสอนไซส์เดียวนะคะ ก็คืออก 40 ถึงอก 42 นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นต้นจากคอเสื้อก่อน คอเสื้อเป็นคอปาดแบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีตัวดอก เหมือนดอกกุหลาบเนี่ยค่ะ แล้วก็ดอกนี้กี่เหลี่ยม 12 ค่ะ 12 เหลี่ยม แล้วก็ดอกนี้ 1 2 3 4 5 5 เหลี่ยมค่ะ ส่วนประกอบมีอยู่ 3 ดอกนะคะ ค่ะ กุหลาบจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กลีบค่ะ กุหลาบ 8 กลีบ แล้วก็ดอกเนี้ยนะคะ ใช้ดอก A แล้วกันนะคะ ดอก A ดอก B ดอก C ดอก A 12 กลีบ ดอก B เป็นกุหลาบเนี่ยนะคะ 8 กลีบ แล้วก็ดอก C 5 กลีบค่ะ อกจะวัดได้อยู่ที่ 21 นะคะ ค่ะ จากนี้ถึงตรงนี้นะคะ จากใต้วงแขนถึงใต้วงแขนอีกด้านหนึ่งค่ะ วัดได้ 21 ค่ะ ก็จะได้อกอยู่ที่ 42 ประมาณนี้ค่ะ อกจะอยู่ที่ 40 ถึง 42 อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะเป็นไหมซัมเมอร์ค่ะ เส้นเบอร์ 20 ค่ะ ก็จะเตรียมอยู่ที่ 300 กรัมนะคะ สีหลัก 200 กรัม แล้วก็สีรองก็ 100 กรัมค่ะ ค่ะ เตรียม 100 กรัม ค่ะ วันนี้จะสอนถักดอกแรกเลยนะคะ ดอกนี้ค่ะ เราจะขึ้นเป็นคอเสื้อก่อนนะคะ คอเสื้อจะเป็นคอปาด แถวแรกของคอเสื้อก็เนี่ยค่ะ กุหลาบ แล้วก็ดอก A กุหลาบ ดอก A ค่ะ ด้านคออีกข้างหนึ่งมองไม่เห็น ค่ะ เดี๋ยวเลื่อนมาให้ดู เนี่ยนะคะ จะเริ่มงานที่ดอกนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ชิ้นหน้านะคะ ใช้เป็นสีรองนะคะ คลิปนี้อาจจะสอนแค่ดอกเดียวนะคะ ดอกนี้ พอดีสีจะทับกันกับผ้า เดี๋ยวขอเลื่อนขึ้นมาแบบนี้แล้วกันนะคะ สอนดอกนี้ก่อนเลยนะคะ ขึ้นเป็นลืมแนะนำโครเชต์ค่ะ โครเชต์คนถักใช้2มิลนะคะ เบอร์2 2 mm หรือไม่ก็ 2/0 นะคะ เนี่ยนะคะ ท่านที่ต้องการไซส์เล็กนะคะ ถ้าประมาณไซส์ M ก็ปรับโครเชต์เป็น 1.5 มิลน่าจะได้นะคะ ค่ะ เพราะว่าจะสอน pattern ต่อแค่แบบเดียว ค่ะ ดอกนี้นะคะ ขึ้นต้นดอกนี้ก่อนเพื่อนเลย คล้องไหมเข้ามา แล้วก็ขึ้นโซ่ไป 8 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 กลับมา X นะคะ เสร็จแล้วขึ้นโซ่3ค่ะ พันหัวเข็มถักหลัก นับ2นะคะ รอบวงกลมก็24 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 เชื่อมต่อค่ะ โซ่6นะคะ พันหัวเข็มข้ามไป1ช่องค่ะ มาขึ้นตรงนี้ นับหลักที่2ต่อไปก็โซ่3หลักที่3โซ่3ค่ะ หลักที่4โซ่3หลักที่5 6 7 8 9 10 11โซ่3นะคะ แล้วก็ขึ้นหลักที่12ไปเชื่อมต่อโซ่3ต่อลงไปที่โซ่ที่3เนี่ยนะคะแถวต่อไปเลยนะคะ ก็ขึ้นโซ่ขึ้นมา3พันหัวเข็มถักหลักที่2ค่ะ ลงในช่องนะคะ 3 4 5 โซ่1ช่องต่อมาก็ขึ้น5หลักค่ะมีทั้งหมด12ช่องนะคะ ช่องที่3ก็5หลัก ช่องที่4นะคะ 5หลักเหมือนกัน ช่องที่5ช่องที่6ค่ะ โซ่1ต่อไปก็ช่องที่7ช่องต่อไป8ค่ะ9 10ขั้นด้วยโซ่1นะคะ แล้วก็11 12พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นงาน 1 2 3 แถวที่3ค่ะ ต่อไปแถวที่4นะคะ ก็โซ่6 X ลงค่ะ ทุกช่องว่างเลยนะคะ2ค่ะ3 4 5 6ค่ะ 7 8 9 10 11 12นะคะ ต่อไปแถวที่5ค่ะ โซ่3พันหัวเข็มหลักที่2ปลด1ครั้งนะคะ หลักที่3ปลด1ครั้ง แล้วก็รวบเข้าหากัน โซ่3แล้วก็ขึ้นกลีบที่2ห่วงละ2กลีบนะคะ โซ่3ห่วงต่อมาก็ขึ้น2กลีบนะคะ โซ่3กลีบที่4รอบงานจะ24กลีบ5นะคะ ตรงนี้6 7ค่ะ 8 9 10 11 12 13กลีบที่14นะคะ กลีบนี้15 16ค่ะ17นะคะ18รอบงาน24กลีบนะคะ19 20 21ค่ะ22 23 24ค่ะ เชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นงาน พันหัวเข็มแล้วก็ปลด2ครั้งแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 ต่อไปแถวที่6ค่ะ โซ่5นะคะ รอบงานค่ะ X รอบงาน24ห่วง ห่วงที่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ห่วงแล้วค่ะ 21 22 23ห่วงสุดท้ายนะคะ ขึ้นเป็นโซ่2พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลัก เนี่ยนะคะ 24แถวสุดท้ายค่ะ พันหัวเข็มขึ้นหลักนะคะ กลีบแรกนะคะ 5 หลัก โซ่1กลีบที่2ค่ะ X ลงไปค่ะ กลีบแรกนะคะ 5 หลักซีกนี้ แล้วก็ 5 หลักซีกนี้ค่ะ กลีบที่2ค่ะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ขึ้น 5 หลัก โซ่1ซีกซ้ายนะคะ 5 หลัก ถัก X นะคะ 2 กลีบแล้ว วนรอบงาน 12 กลีบนะคะ กลีบที่3 5หลักโซ่1 6 7 8 9 10 X ที่ห่วงถัดมา วนไปที่กลีบที่3นะคะ พันหัวเข็มแล้วขึ้น5หลักก่อน โซ่1หลักที่6 7 8 9 10ถัก X ค่ะ วนต่อไปกลีบที่5ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น5หลักก่อน 3 4 5 โซ่1นะคะ 6 7 8 9 10 X ที่ห่วงถัดมา 2 4 5 ต่อไปกลีบที่6ค่ะ โซ่1นะคะ แล้วก็หลักที่6 7 8 9 10 X ค่ะ วนไปกลีบที่7ขึ้น5หลัก คั่นด้วยโซ่1แล้วค่อย6 7 8 9 10 X ค่ะ วนไปกลีบที่9นะคะ มีทั้งหมด12กลีบ ขึ้น5หลักก่อน โซ่1ค่ะ แล้วก็หลักที่6 7 8 9 10 X ค่ะ 2 4 6 8 ถึงกลีบที่9แล้วนะคะ ขึ้น5หลักก่อน โซ่1ค่ะ แล้วก็หลักที่6 7 8 9 10 X นะคะ กลีบที่10ค่ะ 5หลักแล้วโซ่1นะคะ 6 7 8 9 10 ถัก X ค่ะ 11นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้น5หลักก่อน 2 3 4 5 โซ่1แล้วก็ 6 7 8 9 10 ถัก X นะคะ กลีบสุดท้าย กลีบที่12 1 2 3 4 5 โซ่1นะคะ 6 7 8 9 10 X ค่ะ โซ่1ตัดไหมค่ะ เก็บงาน ก็คือดอกนี้นะคะ ดอกแรกยังไม่มีจุดเชื่อมต่อนะคะ เดี๋ยวจะถักชิ้นหน้าให้ดู จนครบ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยวนไปชิ้นหลังนะคะ จะเชื่อมต่อกันตรงหัวไหล่ ค่ะ นี่ก็เก็บงานเข้ามา ดึงซ่อนเข้ามาในกลีบนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตัดไหมได้เลยค่ะ ซ่อนเข้ามาในกลีบแล้วก็เก็บอยู่ตรงนี้ได้เลย ดอกแรกนะคะ ก็คือชิ้นหน้า ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนดอกที่2นะคะ ดอก B ค่ะ ดอกนี้นะคะ จะต่อกันตรงนี้ ค่ะ สำหรับท่านที่จะถักไซส์ใหญ่มากกว่าอก 42 นะคะ แนะนำเป็นไหม3พายนะคะ แล้วก็ใช้เข็มทอง 3/0 ได้เลยค่ะ คำนวณแล้วน่าจะได้ประมาณอก 44 ประมาณนี้ค่ะ ท่านที่จะถักไซส์ M ก็แนะนำเป็นลดเข็มนะคะ เป็น 1.5 มิลค่ะ คลิปนี้สอนดอก A ดอกแรกนะคะ ตรงคอเสื้อ คลิปต่อไปจะมาดอก B ค่ะ ยังเป็นงานในส่วนคอเสื้ออยู่นะคะ เป็นคอปาด เดี๋ยวคลิปต่อไปมาเจอกันที่ดอกนี้ค่ะ ดอกแรกได้เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปอีกทีหนึ่ง